สวัสดีครับวันนี้พบกับผมไปในรายการกินไปคุยไปใน EP สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปตามหาของกินที่เด็กเทคนิคมหาสารคามนั้นชอบไปทานกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครับและในตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะครับ เชิญน้องแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมนายเจตณรงค์ศรีมาศชื่อเล่นชื่อคิวครับ อยู่แผนกการวิชาการก่อสร้างครับ
ครับปกติเวลาว่างน้องชอบไปทำอะไรครับ
อ๋อชอบเตะฟุตบอลกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกมครับผม
น้องมีอุปสรรคในการเรียนไหมครับ
มีครับผมเช่นตื่นสายครับผม รถติดอะไรประมาณนี้แหละครับ
ปกติน้องทานอาหารที่โรงอาหารหรือว่าข้างนอกครับ
ที่โรงอาหารของวิทยาลัยครับ
ครับ ทำไมน้องถึงมาเรียนที่แผนกนี้ครับ
เพราะว่าสนใจในแผนกการก่อสร้างครับเพราะว่าโตไปจะได้แบบเป็นมีพื้นฐานของวิศวะครับ
ครับ ในอนาคตถ้าน้องเรียนจบแล้วน้องจะไปประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นโฟร์แมนครับผมหรือว่าเขียนแบบขายหรือเป็นหัวหน้าคุมงานก่อสร้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ น้องเป็นคนจังหวัดมหาสารคามหรือว่าต่างจังหวัดครับ
เป็นคนในจังหวัดมหาสารคามครับอยู่ในอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
ครับ และในวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณน้องคิวมากนะครับ ที่มานั่งพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ดีๆไปกับพี่นะครับ บ๊ายบาย ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube เทคนิคเทคแคร์สารคามครับ บ๊ายบาย